หนูขอเล่าเด็กหญิงพวงเพ็ญ ทองเย็นนะคะ จะมีความ โดนตามใจโดนเอาใจอะไรแบบนี้ค่ะที่อยู่ในตัวหนูเยอะมากแต่ก็มีความโชคดีหนึ่งที่หนูเพิ่งได้รู้สึกว่าโอ้ยเราโชคดีมากเลยตอนที่ได้ฟังอาจารย์เข้าใจเนี่ยค่ะคือตอนที่พอหนูพอเริ่มจะนั่งได้แม่ก็บอกว่าแม่ให้หนู ใช้ส้อมอะค่ะจิ้มอาหารทานเองแล้วหนูก็ เหมือนหน้ามันทิ่มไปอะค่ะแล้วช้อนมันก็ทิ่มโดนที่เหงือกฟันด้านหน้าหลังจากนั้นฟันหนูก็เน่าพอเน่าเนี่ยค่ะแม่บอกแม่ก็พาไปหาคุณหมอแล้วก็ถอนหลังจากถอนเสร็จหน้าหนูอะด้านฝั่งเนี้ยค่ะคนจะเห็นว่ามันบวมแล้วคือคุณหมอวินิจฉัยว่าหนูอะเป็นโรคเส้นเลือดสร้างมากผิดปกติคุณหมอไม่ได้ฟันธงว่ามาจากการที่ ส้อมมันทิ่มไปตำไปโดนเหงือกตอนนั้นหรือเปล่านะคะแต่แม่ฝังใจว่าใช่ <laughs> หนูก็ มีความรู้สึกว่านั่นคือความโชคดีของเราอะค่ะ พอหนูมามองแต่ก่อนหนูคิดว่าหนูโชคร้ายโชคร้ายแล้วก็รู้สึกทำไมต้องไม่หายสักทีทำไมต้องเป็นเราแต่พอมาเข้าใจ ว่าอาจารย์สอนอะไรแล้วมองกลับไปเราโชคดีมากเลยนะ องค์ประกอบของเรา พ่อแม่ก็ ไม่ได้ถึงกับร่ำรวยมากแต่ก็อยากได้อะไรคือได้อะค่ะมันทำให้เราโดนตามใจมาเยอะแล้วไอ้สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้หนูต้อง อดทนการที่หนูแบบไม่เหมือนคนอื่นมันทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นมันทำให้เราได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นเหมือนบทเรียนทำให้เราไม่ไปดูถูกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าดีนะที่เราเป็นแบบเนี้ย เราถึงเข้าใจณตรงนี้เราถึงได้มาหาอาจารย์ณวันนี้ได้เพราะเราได้เห็นทุกข์มาเป็นลำดับลำดับอะค่ะมีคำหนึ่งของเพื่อนอะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่คบหรอกคนที่หน้าตาไม่ดีอะคำนี้ทำให้เรารู้สึกเสียใจมากแล้วหนูก็ตั้งใจตั้งแต่วันนั้นเลยคือเราไม่มีหน้าตาเป็นทุนแต่เรา จะชดเชยด้วยการเป็นคนดีแล้วก็จริงใจกับเพื่อนนะคะคนที่แบบมาคบเราจะได้ตรงนี้หนูก็คิดแบบนั้นณวันนั้นนะคะแล้วพอ ทุกครั้งที่ เราเดินเพื่อนเราอะแน่นอนหนูจะเป็นคนแบบนี้ค่ะหนูจะไม่ด่าไม่ตอบโต้ไม่แสดงออกว่าหนูเสียใจแต่หนูจะยิ้มแล้วก็ไม่ว่าอะไร <laughs> เพื่อนก็คิดว่าหนูไม่โกรธหนูไม่อะไรแต่จริงๆแล้วในใจอะมันจะแบบรู้สึกด้อยค่าตัวเอง <laughs> เป็นทุกครั้งที่แบบทุกข์ที่สุดคือทุกข์ทางใจค่ะ ทุกข์มากที่สุดขนาดเหมือนที่ขับรถไปแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้ามีรถสักคนสักคันมาชนฉันแล้วตายไปแล้วเนี่ยฉันจะขอบคุณมากมันทุกข์ขนาดนั้นนะคะแต่ก็ ไม่รู้อะไรทำให้หนูนึกถึงอาจารย์หมอเขียว นึกถึงอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ ตอนนั้น หนูเข้าค่ายวันสุดท้ายหนูเข้าไปกราบลาพี่ๆสื่อโดยที่ท่านไม่รู้จักหนูเลยแต่คนเดียวหนูรู้สึกแบบซึ้งในพระคุณท่านที่แบบท่านทำสื่อออกมาแล้วเราอ่ะคือส่วนหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะคะหนูเข้าไปฟังอาจารย์หมอเขียวแล้วมันรู้สึกแบบ เราเดินผิดมาหลายก้าวเลยนะเราต้องกลับแล้วนะทางนี้แหละเราจะไปทางนี้แหละแล้วพอหนูก็กลับบ้านมาแล้วก็ฟังแต่หนูฟังแต่ค่ายพระไตรปิฎกนะคะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูอ่ะป่วยทางใจมากแล้วตอนเนี้ยหนูรักษาใจอย่างเดียวเลยก็ตามฟังแต่ค่ายพระไตรปิฎกเปิดเจอไหนก็ฟังไปแบบนั้นแหละค่ะ จน หนูอ่ะตั้งจิตไว้ว่าขอได้ไปค่ายพระไตรปิฎกสักครั้งในชีวิตเถอะ อย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่าคนที่จะมาค่ายได้อะจะต้องมีความดีเพียงพอเป็นใบเบิกทางหนูก็เลยทำยังไงให้เรามีความดีเพียงพอหนูก็เลยอ๋อเลิกทานเนื้อสัตว์หนูก็เลยลดเนื้อสัตว์มาเป็นลำดับลำดับอะค่ะก็ได้ไปจริงๆค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่28ที่ชะอวด นครศรีธรรมราชหนูก็ได้ไปที่นั่นนะคะทำให้หนูได้รู้จักว่า อะไรคือกิเลสอะไรคือการล้างกิเลสสองให้เทพลังศรัทธาไปในทุกๆคนในทุกๆท่านอะไรเงี้ยค่ะอย่าไปตัดสินใครจากคำพูดหรือการกระทำเพียงที่เราเห็นสิ่งที่ท่านมีอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้ค่ะหนูก็รู้สึกว่าชีวิตหนูเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะมากถ้าวันนี้หนูไม่เจออาจารย์หนูก็คงยังอยู่ในหลุมนรกหลุมนั้นนะคะ วันนี้หนูได้เจออาจารย์ได้เจอหมู่มิตรดีมันคือสิ่งที่ เรียกว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งยิ่งกว่า สมบัติใดๆในชีวิตนี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในการได้เกิดมาเป็นพวงเพ็ญ ทองเย็นค่ะสาธุค่ะ
ได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด อิ่มเอิบได้ใจเบิกบาน ทำเต็มที่สุขเต็มได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน